รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
บริษัท เครือเจริญโภคภัณฑ์ จำกัด
หนึ่งร้อยแปด ปี ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปรู้จักกับอาชีพคนเลี้ยงไส้เดือน โอ้โห แต่ว่าจริงๆแล้วก็จะบอกว่าเขาเป็นคนเลี้ยงไส้เดือนก็ไม่ถูกซะทีเดียวค่ะ เพราะว่าเรียกว่าเขาอ่ะเป็นนักพัฒนาดีกว่าค่ะ เขานำในเรื่องของการเกษตรนะคะ มาผสมผสานค่ะกับชีวิตที่ควรจะเป็นอยู่ รวมทั้งไปช่วยเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยละค่ะ เลยเกิดมาเป็นนี่เลยกับฟาร์มลุงลีค่ะ เดี๋ยวไปพบกับลุงลีแล้วก็เรื่องราวของเขากันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมครับ
สวัสดีค่ะลุงลีค่ะอ่ะค่ะ ตอนนี้ค่ะก็มาอยู่ที่ฟาร์มของลุงลีแล้วนะคะ ลุงลีค่ะอุ้ยจะเรียกลุงก็จอยน่าจะอายุมากกว่า
ครับ
<laughs> ลุงลีอ่ะแต่ว่าเรียกตามที่แบบว่าทุก
<laughs> ฉายาเนาะ
ทุกคนเนาะเรียกกัน
ครับ
ลุงลีคะฟาร์มแห่งนี้ค่ะ มีแบบเลี้ยงอะไรบ้างยังไงบ้าง
จริงๆเราก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะนะฮะ แต่รู้ตัวอีกทีมันก็เยอะแยะ
เออ
<laughs> ตอนแรกก็เลี้ยงไส้เดือนหนึ่งกระบะสองกระบะ
ค่ะ
รู้ตัวอีกทีก็เกือบร้อยกระบะ
โอ้โห
ไก่ก็มีสองตัว หันมาอีกทีสิบตัว เป็ดอีกสี่หมูอีกสองเต่าอีกตัวอะไรก็ไม่รู้เต็มเลย คือมันไม่ได้มีมาตั้งแต่แรก
อ๋อ
มันก็เหมือนมันก็งอกๆมาเรื่อยๆ
ค่ะ
เราก็ชินกับมันรู้ตัวอีกทีก็เต็มไปหมดเลย ไปมาก็มันมีไก่พันธุ์อะไรบ้าง มันทำอะไรได้บ้าง ไส้เดือนเราล้างกระบะเสร็จขี้เกียจล้างเทไปตรงนี้ไก่ก็มากิน
อา
ก็กินเกลี้ยงหมด ก็มีเครื่องจัดการขยะหลายๆอย่างคนที่ข้าวก้นหม้อก็ไส้เดือนไว้ก่อนของพี่ไก่เขากาไก่ก็กินหมูก็กินไส้เดือนก็กินเครื่องขยะการขยะอาหารก็ต้องการปุ๋ยไปมาก็โอ้ให้คนอื่นเข้ามาที่ฟาร์มมาเอามาเผื่อเราดีกว่ามาแลก
อืม
แลกเปลี่ยนคุยกันอะไรเงี้ยมันก็ตอบโจทย์เล็กๆของเราที่เราตั้งใจจะทำฟาร์มแต่แรกคือเราก็เสียดายของไปทำร้านอาหารต่างประเทศหรือในประเทศก็เห็นปัญหาเดียวกันก็คือทิ้งของ
อืม
food waste ขยะอาหาร
อืม
food loss ก็คือพวกที่มันเป็นแบบตัดแต่งที่มันไม่สวยทำอยู่แค่นี้ไม่ได้ทำอะไรเยอะหันมาอีกทีก็เออสนุกดีมันก็เป็นเหมือน
ค่ะ อา
smart farm อะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ งั้นเดี๋ยวจะให้ลุงลีพาไปดูจุดเริ่มต้นที่บอกกันไว้ก็คือไส้เดือนหนึ่งกระบะ
ใช่ <laughs> เราก็แค่คนหนึ่งที่เลี้ยงไส้เดือนเป็นนะ
ตอนแรกหวังว่าไส้เดือนนั้นจะเอาไปแบบ
นั่งเฝ้าเลย
จะเอาไปทำอะไรกับเขาอะคิดไว้ว่าจะได้
คิดว่าน่าจะได้ปุ๋ยก็อ่านมานู่นนี่นั่นโน่นฮะ
ไม่ได้คิดว่าอุ้ยจะเลี้ยงไส้เดือนเพื่อไปขายให้กับเออใครเข้าไปยังไง
ใครจะซื้อต้องมานั่งอธิบายใครจะไปเป็นครูใครได้ชีวิตนี้
<laughs> ทำไม อ๋อเหรอ ตอนแรกคิดยังไง
<laughs> ก็คิดว่าน่าจะได้ปุ๋ยน่าจะดี
อ่ะ
เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่า
ได้ค่ะ
หน้าตามันเป็นยังไงมันเหมือนที่บ้านเป็นพันธุ์ไทยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็
เอาเหรอคะมันมีหลายพันเลยเหรอคะ
มีหลายพันเลยครับผมครับ
โอเคค่ะไปดูกันค่ะ
ไปดูกันครับ ทีนี้ก็เป็นฮาเลมอยู่ในนี้ครับหลายหลายร้อยหลายพันตัวเลยอันนี้ก็ประมาณร้อยห้าสิบตัวครึ่งโลโลนึงจะประมาณสามร้อยตัว
ตรงนี้ ครับผม อ่า ต่อหนึ่งกระบะ
ครับ กินอาหาร bedding เนี่ยที่หลับที่นอนเขาเศษขยะผลไม้มูลสัตว์ปุ๋ยคอกเนี่ยประมาณห้ากิโลหนึ่งเดือนก็จะได้ปุ๋ยห้าโลเหมือนกัน
อ่า โอ้เหรอ
ครับแล้วก็ที่เล็กๆอย่างนี้ก็ผลิตได้ประมาณตันหนึ่ง
ตันหนึ่ง
อืมว่าพันโลร้อยกระบะพันโล
โอ้โห
สักห้าครึ่งตันก็เหนื่อยแล้ว
เยอะมากนะ เอออ่ะแล้วแล้วในการที่จะทำเขายังไงคะต่อ
อืม เราก็รออย่างเดียวครับเราใส่ขยะอาหารใส่ผักอะไรไปแต่ตอนนี้มันกินเกลี้ยงแล้วถ้าเราอยากจะเพิ่มเนี่ยเราก็ต้องคัดแยกก่อนตอนนี้มันเป็นมูลหมดแล้วเดี๋ยวคัดแยกให้ดูก่อนดีกว่าว่ายังไงถ้าเกิดว่ามือใหม่เขาก็ร่อนมือ
ค่ะ อืม ค่ะ โอเค
ถ้าเกิดมือเก่าก็มีเครื่องจักรอ่ะเราอาจจะกลับด้านอย่างนี้เหมือนไข่เจียว
อ่าฮะ อุ้ย
แล้วเราก็ทิ้งไว้ก่อนนะฮะ ทิ้งไว้ก่อน อันนี้อาจจะกลับแล้วเรียบร้อย ร่วนกว่า
อ่า
เราก็มาร่อนไส้เดือนก็เดี๋ยวพาไปเที่ยวสวนสนุก <laughs>
เหรอ แต่เขาจะไม่เป็นอะไร
ใช่เขาก็จะออกไป ฝั่งแรกก็จะเป็นมูลละเอียดช่องกลางก็จะเป็นไข่กับมูลหยาบช่องริมก็จะเป็นตัวไส้เดือนกับอาหารที่ยังกินไม่หมด แล้ววนกลับมาเลี้ยงใหม่
อ๋อ ส่วนไหนที่เราจะเป็นส่วนที่เราเอาไปขายคะที่เป็น
อันนี้ก็ขายเป็นสายพันธุ์ ก็ชั่งเป็นกิโลไปอันนี้ก็ขายเป็นไม้ประดับอันนี้ขายเป็นบ่อกุ้ง
อ๋อ
ถ้าเราไม่อยากจับตัวไส้เดือนแล้วพยายามอย่าไปโดนตัวเขา <laughs> แป๊บเดียวเสร็จละ
หืม
นะครับทีนี้เราก็จะนับจำนวนตัวไส้เดือนได้ละว่า
มีทั้งหมด
อ้วนไหมมีไข่เยอะไหม
ดีไหมอย่างนี้
ถ้าขุนอีกหน่อยค่อยขายดีไหมถ้าอย่างนี้ก็ได้น้ำหนักหนึ่งถ้าให้อาหารน้อยๆรดน้ำให้ชุ่มชื้นก็จะ
ไส้เดือนส่วนมากเขาเอาไปทำอะไรคะ
แล้วเขาก็ไปเลี้ยงผลิตปุ๋ยเป็นเครื่องจักรผลิตปุ๋ยประจำฟาร์มแต่ละฟาร์ม
ผ เพิ่ม อ๋อก็เอาไปผลิตปุ๋ยเช่นเดียวกัน แอบถามได้ไหมอะรายได้ต่อเดือนเยอะไหมอะ ในการ
อืม
เลี้ยงทีหนึ่ง
ก็น่าจะพอสำหรับการอยู่เป็นเงินเดือนคนสองคนมีแม่บ้านอีกสักคนมีค่าที่อีกสักสองสามหมื่น
อุ้ยเหรอจริงไหมเนี่ย
อ่ะถ้าสมมติว่าค่าที่ถ้าที่สองสามหมื่นค่าครองชีพคนหนึ่งเท่าไหร่
ค่าครองชีพ
แทนเงินเดือนแทนเงินเดือน
อ่ะอ่ะสองหมื่นก็ได้สอง
อ่ะสองคน
อ่ะสองสี่หมื่นเออนะ
แม่บ้านอีกคน
แม่บ้านอีกคนอ่ะหมื่นกว่าบาทนะ
อ่า
ก็เป็นประมาณห้าหมื่นหกหมื่น
คนหมุนเวียนธุรกิจ อ่ะเราต้องมีเงินเท่าไหร่อ่ะเดือนหนึ่ง
โอ้ก็ต้องประมาณสักแสนหนึ่ง
อืม
โอ้ได้เลย
ไม่แสนหนึ่งอยู่ได้ไง อันนี้เราไม่ได้บอกว่าเราได้แล้วเยอะแต่ถ้ามันทำเป็นอาชีพไม่ได้เนี่ยก็ควรพิจารณาตัวเอง
อืมอืมอืม
มันก็คงเป็นอาชีพที่ไม่จริง
อืม
ทีนี้เราก็ต้องมามองแล้วว่าไอ้ตรงนี้มันคุ้มทุนไหม
มันต่อยอดได้ไหม
เท่านี้ไม่คุ้มสูงอีกไหม
อืม
<laughs> ต้องขายอีกเยอะขึ้นไหม เราก็คิดรอบคอบมาหมดแล้ว
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ลุงลีเริ่มทำในธุรกิจนี้นั้นนะคะ เกิดจากการคิดอย่างถี่ถ้วนทุกอย่างแล้วล่ะค่ะ ว่าการทำฟาร์มแห่งนี้จะตอบแทนให้กับธุรกิจของลุงลีได้อย่างคุ้มค่า ช่วงหน้าเราจะไปฟังเรื่องราวของลุงลีกันต่อค่ะ พบกันนะคะ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
บริษัท เครือเจริญโภคภัณฑ์ จำกัด
หนึ่งร้อยแปด ปี ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
จริงเนี่ยมันไม่ไม่มีอะไรรู้จนกว่าจะได้ลองเลี้ยงเราก็จะจัดชุด
ค่ะ
เป็นชุดเลี้ยงส่งไปให้เขาที่บ้านเลย
อ๋อค่ะ
มีงบประมาณพันหนึ่งอย่างเงี้ย
อา
เป็นชุดเลี้ยงมีคู่มือมีอาหารมีกระบะมีไส้เดือนมีอะไรอย่างเงี้ย
มีดินมีอย่างงี้ให้อย่างงี้เหรอคะ
หมายถึงไม่ต้องทำอะไรเลยพรมน้ำอย่างเดียวเขาก็ลองเลี้ยงเฮ้ยฉันก็เลี้ยงรอดรอดกลับไปต่อ
ค่ะ ว่าว่าฉันชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบไหมกลัวไหมเหม็นไหมแมงเยอะไหมอะไรก็ต้องลองของเรามาทำมานานแล้วเราก็แบบมีมาตรฐานในการส่งมีขนาดที่ชัดเจนมีเวลาที่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืม อืมไม่ว่าจะทำอะไรก่อนได้ทดลองและทำลองทำเต็มที่แล้ว
คือตอนแรกที่เราลองเราก็ไม่ได้เลี้ยงทีทั้งแผงเราก็สามกระบะสองกระบะหนึ่งกระบะค่อยๆเริ่มไปหันมาอีกทีมันเพิ่มเว้ย
อะฮะ ค่ะ กระบะเดียวเหมือนกัน เออมันสร้างรายได้
<laughs> เราก็ไม่ได้จงใจเอ๊ะมันลดรายจ่ายค่าปุ๋ยบางทีแบบโอ้มันไม่ได้ได้เงินเป็นกอบเป็นกำแต่พี่ใช้ปุ๋ยเดือนเท่าไหร่
อืม
บางคนเป็นโครงการเป็นโรงเรียนเป็นโรงแรมเป็นหมู่บ้านโอ้ค่าปุ๋ยพี่เดือนละเท่านี้เท่านั้นขยะอาหารทุกคนก็มีก่อเกิดแล้วก็แปรสภาพมาเป็นปุ๋ยที่เราไม่ต้องไปซื้อเขาหรือว่าสดกว่าได้ปุ๋ยที่ใหม่กว่าดีกว่าสะดวกกว่า แล้วก็ภูมิใจ ยิ่งสถานการณ์อย่างนี้
เนาะของเราก็สะอาดสุด
มีผักไว้หลังบ้านมีตู้เย็นเหมือนมีตู้เย็นอยู่หลังบ้านก็น่าจะดีแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเพิ่งคิดไปไกลต้องเลี้ยงให้รอดก่อน
อืม อ่าในหนึ่งกระบะก็ต้องทดลองดูอ่ะดูใครดูอยู่อย่างนี้แล้วสนใจก็สามารถติดต่อได้
<laughs> ใช่ ใช่ครับ
ก็ซื้อไปได้ไปทดลองเลี้ยงไปดูว่าตัวเองชอบไหม
ใช่ก็ตั้งงบมาหนึ่งพันบาทอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ลองเลี้ยงดูเริ่มต้นกดปุ่มเริ่มเลยบางทีคิดพี่เห็นเรานานแล้วพี่ตั้งใจไว้นานแล้วพี่ศึกษาอยู่นั้นแล้วศึกษาไปศึกษามาไม่ได้เลี้ยง
มัวแต่คิดนะ <laughs> อ่าใช่ นอกจากตรงนี้กับเรื่องของไส้เดือนแล้วยังมีในส่วนอื่นๆอีกไหมคะสำหรับฟาร์มที่นี่
จริงๆแล้วเนี่ยเราก็อยากจะไปดูเรื่องของปลายทางบางทีสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดขี้วัวมาจากไหนวัวกินอะไรนมที่ได้จากวัวนั้นเป็นยังไง
อืม
ไก่ที่ได้กินไส้เดือนเป็นยังไงเราก็เลยรวมสร้างคาเฟ่เล็กๆขึ้นมา
ค่ะ
คาเฟ่หนึ่งที่ลดการใช้พลาสติกไปด้วยข้างหลังบ้านก็ทำเรื่องจัดการขยะไปแล้ว
อืม
ลดการใช้พลาสติกแยกขยะอาหารจำลองว่าไปอยู่บ้านคุณเลยตั้ง station ให้เห็นไปเลยก็เป็นคาเฟ่รับรับรองไปในตัวศึกษาจากเราไปเขาก็ไปทำในแบบฉบับของเขาเราก็ส่งเสริมเขาให้มีนำเสนอที่
อืม อ๋อ
อยู่ถูกที่ถูกเวลาแล้วมามาอยู่รวมกันมันก็แข็งแรงเป็น
อืม
community ผมว่า เจ็ดปีเนี่ยได้มาเท่านี้ก็พอใจ
อืม
แต่ถามว่าดีกว่านี้ได้ไหมดีกว่านี้ได้มากแต่ทำไหวหรือเปล่า
อืมขึ้นอยู่กับความพอใจของเราด้วยในตอนนี้
ครับ บางทีเราก็ไปย่ำอยู่กับอะไรที่มันไม่ใช่แต่มันก็ได้มั่นใจว่าไอ้ที่ไปย่ำมาแล้วซอยขี้หมาซอยนี้คงไปคงไม่ไปซ้ำ ก็ไม่ไป วนอยู่กับมันก็ดีที่จะได้รู้ว่าเราไม่ชอบมัน ผมอาจจะไม่ใช่เกษตรกรที่ดีแต่ว่าผมเป็นคนที่พัฒนาผลิตผลของเกษตรกรที่ดี
อืม
เราศึกษาโภชนาการของมันศึกษาปลายทางศึกษาลูกค้าศึกษาวิธีการกินศึกษาวิธีแปรรูปซึ่งเราก็อาจจะ ชอบใน part ที่เป็นเรื่องของการพัฒนา แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ชอบใน part ที่เป็นเกษตรกรได้ลงมาปฏิบัติจริงเพื่อเก็บข้อมูลเราจะได้รู้ใจเขาบ้างเนี่ย แต่ถามว่าเราเป็นนักพัฒนาผลผลิตการเกษตรเป็นแน่นอน
อืม เออ อ่ะเป็นนักพัฒนาดีกว่าเออ
ในแนวงาน ทำให้งานเกษตรสบายขึ้นประดิษฐ์เครื่องไม้เครื่องมือศึกษาจุลินทรีย์ศึกษาเครื่องมือศึกษารูปแบบที่เป็นชีวภาพเพื่อให้งานเกษตรง่ายขึ้นทำ
ค่ะ อ่า
ทำเรื่องของการเพิ่มมูลค่าสินค้าเรื่องสินค้าเรื่องของเรื่องของการเพิ่มมูลค่าสินค้าเรื่องของการเข้าใจลูกค้าเรื่องของการสื่อสารกลไกราคาการจัดจำหน่ายต่างๆทำ
อือฮึ มันจะง่ายขึ้น
เพราะว่าเราก็มองเห็นว่าปลูกอ่ะอืมก็สมมุติว่าปลูกเป็นแล้วสุดท้ายจะขายยังไงคนก็มีคำถามตรงนี้ตลอดว่า
อืม
ทำแล้วจะไปขายใครทำแล้วจะทำยังไง
ใช่ เออ
ซึ่งเราก็ต้องตอบโจทย์ตรงนี้ให้แม่นว่าสุดท้ายมันไปเป็นยังไง
อืม ซึ่งก็ก็นี่ก็คือเป็นผลต่อเนื่องที่เรามีคาเฟ่เล็กๆที่เป็นเหมือนคล้ายๆ
<laughs> คาเฟ่ในมึงมียังไม่ถึงปีเลย
โชว์รูมเนาะ
ใช่แต่ว่าก็ทำให้คนที่คิดเหมือนกันได้มา
น่ารักมาก ค่ะ
คุยกันได้มาเจอกันได้เห็นภาพว่ามันจะต่อยอดไปเป็นอะไร
เออ มันจะลดใช้นู่นนี่ยังไงขอขอแอบไปดูหน่อย
เพิ่ง เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า
ได้
<laughs> มันมีอะไรบ้าง
ค่ะไปค่ะ
<laughs> แล้วไม่เอาเสด็จไปด้วย
โอ้ยไม่เอาเลย นี่ก็เป็นแนวคิดเจ๋งๆของลุงลีเลยล่ะค่ะ ที่นอกจากจะทำธุรกิจแล้วก็ยังช่วยเหลือโลกใบนี้ได้ด้วยล่ะค่ะ ช่วงหน้าลุงลีจะพาจอยไปดูคาเฟ่ที่ช่วยลดพลาสติกกันค่ะ พบกันนะคะ
สนับสนุนโดย
บริษัท เครือเจริญโภคภัณฑ์ จำกัด
หนึ่งร้อยแปด ปี ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี
มาที่คาเฟ่เล็กๆ อย่างที่ลุงลีบอกแต่มันน่ารักมาก
<laughs> ครับ
สไตล์มันคือสไตล์อะไรคะ หนูแบบเหมือนอยู่เมืองนอกเลยเนาะ
เป็นร้าน สไตล์มันก็เป็นเหมือนร้าน Fill in Shop อะครับเป็นคาเฟ่แบบลดการใช้พลาสติก
แบบโชว์รูม อืม
ชื่อร้านเนี่ยมันชื่อ Less Plastic
อืม
Able พอมาอยู่ด้วยกันก็เลยเป็น
ค่ะ
Less Plastic Uncle
อืม
แต่ก่อนก็จะใช้น้ำยาแชมพูอะไรเงี้ยคนคงเคยซื้อกันบ้างละ
ใช่
กดเท่าไหร่จ่ายเท่านั้น แต่พอมาอยู่ในฟาร์มไข่ฟองหนึ่งผักหัวหนึ่งพริกไทยสามช้อน
อืม
ข้าวสี่ช้อนก็ตามสะดวกเลยพอมันก็เลยกลายเป็นความหลากหลาย
ขาย
แล้วก็เออเหมาะกับยุคตอนนี้เออฉันก็อยากจะซื้อไปทำกินสดๆเลยไม่อยากเก็บใส่ตู้เย็นไม่อยากเหลืออยากได้นิดๆหน่อยๆก็ไม่ต้องซื้อเป็นเต็มจำนวน
อยากได้นิดๆหน่อยๆอืม
ฉันจะไปเปลี่ยนแคคตัสแค่สามต้นก็ไม่ต้องมีการใช้แพ็กเกจอะไรเกิดขึ้น
อ่า
ก็ทำได้หมดที่นี่ก็เป็นทางเลือก แต่ทีนี้มันก็มาส่งต่อมาจากมูลไส้เดือนกลายเป็นปลูกผักก็ออกมาเป็นผักไส้เดือนมาเลี้ยงไก่ก็ออกมาเป็นไข่
ค่ะ อืมอ๋อนี่ไข่
ไส้เดือนกินขี้วัวก็มีนมวัว
นี่ไข่ของเราเลยเหรอ
ไข่ของเป็นเฟสที่เราร่วมมือกันที่สุพรรณ
เนี่ยฟาร์ม โอ้ค่ะ
ครับนมก็อยู่โคราชผักก็อยู่ตรงสายสามมี local farmer สุดท้ายเนี่ยเราทำเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการ support เกษตรกรรายย่อย
อืมมันก็มีการการร่วมไม้ร่วมมือกันหลากหลายฝ่าย
ใช่ใช่ เขาถึงบอกว่าเออเราเป็นตัวตั้งต้นเล็กๆ แล้วก็
ถูกต้องแล้วเนอะ
ขยายให้คนอื่นได้ประโยชน์ร่วมกันเยอะๆ
เออ
ผมว่ามันลงตัวนะ
อันนี้
เราก็
มันเหมือนเป็นการพัฒนาร่วมกันดีกว่าเนอะ
ไม่ต้องทำใหญ่ ถ้าถ้าเราโตคนอื่นก็โตด้วยไปด้วยกัน
เออ ก็คือพัฒนาร่วมกันเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตร
ครับ เราเอาเงินไปหยอดไว้ตรงไหน ตรงนั้นก็โต
อืม
เราเอาเงินมาหยอดที่ทุนนิยม ทุนนิยมก็โต เราไปเงินไปหยอดที่รายย่อยรายย่อยก็โต
ค่ะ
เราก็เลือกที่จะจับจ่ายที่รายย่อย
อ่า
สื่อสารร่วมกันว่าสินค้ามันจะแพงขึ้นนะ
ค่ะ
แต่มันอร่อยขึ้นนะ มันดีขึ้นนะ ดีอย่างไรดีเท่าไหร่ ไข่สดสดแค่ไหน นูนกี่มิล ไข่ขาวแค่ไหน
อืม
น้ำในไข่เท่าไหร่
อืมดูจากลุงลีแล้ว
คือไม่เคยคิดว่าจะเป็นเด็กเรียนขนาดนี้
เป็น <laughs> เออ เป็นคนชอบแบบศึกษาวิจัยเหมือนนักวิทยาศาสตร์ไกลๆนะ
เหมือนอยากจะรู้แต่ก็เป็นแบบลูกทุ่งลูกทุ่งไม่ได้จ๋าขนาดนั้น
อาอาจจะแบบไม่ได้ถึงขนาดลง
อ่า
ลึกขนาดนั้น แล้วหนูก็จะสามารถสรุปอย่างนี้ได้ไหมว่าลุงลีตัวตนของลุงลีแล้วก็คือ ทุกรักในสิ่งที่มันทำแหละความสุขมันอยู่ตรงไหนอยากให้คุณทำไปตรงนั้นแล้วมันจะตอบโจทย์ในทุกๆเรื่อง
อืม จริงๆก็ควบคู่ไปกับเรื่องของการเงิน
อืม
อันนี้แนะนำ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราบอกว่าเราให้ลุยไปเลยแต่บางครั้งเราไม่ได้ทบทวนเรื่องการเงินเพราะนั้นก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นโลกคู่ขนานที่
ค่ะ อืม มันจำเป็นนะ
ต้องไปสมดุลกันเราไม่ได้แบบ
อืม
ออกเลยน้องชอบไงลุยไปเลยตามฝันใช่ใช่แต่
อ๋อเออ ไม่มีเงิน
มันไม่ได้ทุกคนที่มันจะรอบคอบละเอียดถ้าเกิดว่าเขามีภูมิคุ้มกันที่ดีเขาศึกษาเรื่องนี้
เออ
วางแผนล้มในกระดาษก่อนก็ได้ประสบการณ์มันก็จะสอนเราใช่ไหมครับ
เออ สุดยอดอ่ะ
แบ่งงานกันเราแบ่งงานกันทำเราเราไม่ต้องไปเก่งเท่าเขาหรอก
เออเออเข้าเออเข้าใจ ใช่โอเค อ่ะสุดท้ายในเรื่องของอยากให้ฝากกับคุณผู้ชมบางคนเขาเขามองอยู่อย่างนี้แล้วเขายังไม่มีแนวคิดว่าเฮ้ยฉันทำอะไรดีล่ะฉันอยากจะทำอะไรดีอุ้ยพอมองงี้ไอ้ไส้เดือนก็อยากจะขายไอ้แย่ขยะก็อยากจะทำไก่หนุนนี่นั่นโอ้ยอยากทำไปหมด
อืม
มันควรจะเริ่มยังไงดี หรือควรจะทำอะไรดีให้เขากลับไปคิดอะไรก่อน
ผมคิดว่าเราควรจะใส่ใจใส่ใจดินที่บ้านให้ดี
ตัวตั้งเลยอ่ะ
โดย เราก็ไปตรวจสอบว่ามันมีไส้เดือนไหมอยู่ที่บ้านไปกวาดบ้าน บางครั้งไม่ต้องมาสั่งอะไรกับผม เพียงแต่เรากวาดกองใบไม้ไปรวมกันแล้วเราพรมน้ำแล้วเราก็มาตรวจเช็คว่ามันมีไส้เดือนมาอยู่หรือเปล่า บางทีเราทำแค่เนี้ย ก็ดีกับตัวเองแล้ว บางทีอาจจะไม่ต้องมาเลี้ยงแบบผมมาจับใส่ลิ้นชัก แต่เพียงแต่ว่าจากที่ปล่อยปละละเลย <laughs> เราก็บำรุงที่ที่เรายืนอยู่ทุกวัน เราจะได้มีจุดยืนจะไปทำอะไรต่อสำรวจตัวเองก่อน
สำรวจตัวเองและบ้านของตัวเองก่อน
จริงๆผมหลอกให้กวาดบ้าน
อ๋อเหรอ
แล้วทำไมพระถึงต้องกวาดลานมันก็คือการภาวนาอย่างหนึ่งการสำรวจตัวเองคิดอย่างหนึ่งเลิกคิดทุกอย่างแล้วสติอยู่ที่ ซ้ายขวากวาดกวาดกวาดให้เสร็จจะได้ไม่ต้องคิดอะไร
อ๋อ เดี๋ยวมันจะออกเองมันความคิดทุกอย่างมันจะไปปิ๊งมา
เชื่อว่าใครเคยกวาดลานก็จะรู้ว่ามัน มีประโยชน์นะ <laughs> ไม่ได้แค่กวาดกันเล่นๆ
อ๋อโอเค
<laughs> หยุดทำอะไรหยุดอยู่กับตัวเองแป๊บนึง
ลองกลับมาสำรวจตัวเองดูนะคะว่าคุณมีสิ่งที่ชอบหรือเก่งด้านไหนแล้วลองวางแผนทำธุรกิจดูค่ะความสำเร็จนั้นไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนค่ะจอยเป็นกำลังใจให้กับทุกความฝันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม ธนาคารออมสินได้จัดโครงการเสริมสร้าง และพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีชื่อว่าออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น โดยมีนิสิตนักศึกษาจากสถาบันอุดมศึกษาที่เข้าร่วมโครงการได้นำองค์ความรู้มาบูรณาการกับภูมิปัญญา และวิทยาการสมัยใหม่ และทรัพยากรท้องถิ่น และที่สำคัญครับ ผลิตภัณฑ์นี้ยังได้รับรางวัลต่างๆ มากมายครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับผลิตภัณฑ์กล้วยตากเสียบตอก ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นครับ ไปกันเลยครับ ผลิตภัณฑ์กล้วยตากเสียบตอกของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกข้าวบ้านหนองโน ใช้กล้วยคัดพิเศษอบแห้ง เสียบตอกเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ขายได้ในราคาที่สูงขึ้น อีกทั้งวัตถุดิบต่างๆ ที่ใช้ก็มาจากในชุมชนทั้งสิ้นครับ
กล้วยตากเสียบตอกเนี่ยเป็นการพัฒนาจากภูมิปัญญาและวิถีท้องถิ่น ผมก็เอามารวมกันในสองวิถีนี้ก็กลายเป็นกล้วยตากเสียบตอกนี้เกิดขึ้นมาครับ กล้วยตากเสียบตอกของเราเนี่ยมันจะมีความแตกต่างจากเจ้าอื่นในท้องตลาดก็คือกล้วยตากของเราจะไม่แข็ง กล้วยตากของผมเนี่ยมันจะผ่านการนวดทุกลูก
เราไปนวดกันได้ไหมฮะ
ได้ครับ
เนาะไป
ไปทดลองกันดูเลยฮะ
และถ้าหากคุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยสนใจอยากอุดหนุนผลิตภัณฑ์กล้วยตากเสียบตอกเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่ไหนยังไงบ้างครับ
สามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจ Facebook ครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของผม ทางธนาคารออมสินได้จัดกิจกรรมออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น โดยให้นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เข้ามาช่วยในด้านการพัฒนาแพ็กเกจบรรจุภัณฑ์แล้วก็การตลาดต่างๆครับผม
ถ้าชุมชนไหนอยากเข้าร่วมกิจกรรมออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นกับธนาคารออมสินก็สามารถติดต่อมาได้ตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
เราจะขับเคลื่อนธุรกิจให้ดีขึ้นได้อย่างไร ในยุคดิจิทัล สี่จุดศูนย์ ที่นวัตกรรมและเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทกับวงการธุรกิจทุกประเภท โดยเฉพาะวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ที่เราเรียกกันอีกชื่อว่า เอส เอ็ม อี ด้วยพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป ทุกธุรกิจจึงต้องมีการปรับตัวให้ตามทันกับยุคสมัย เรียนจริงได้ผลลัพธ์จริง ปรับเปลี่ยนต่อยอดธุรกิจ พัฒนาความคิดให้ทันโลก เตรียมพบกับกิจกรรม ดีพร้อม Genius Transformation สองพันยี่สิบเอ็ด กิจกรรมเดียวที่คุณจะได้เรียนรู้และสร้าง connection ให้กับธุรกิจของคุณ กับกูรูชั้นนำของประเทศ เพื่อต่อยอดธุรกิจของคุณให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น เข้มข้นกว่า แปด สัปดาห์ เป็นเวลามากกว่า สามสิบ ชั่วโมง สมัครได้แล้ววันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ขอขอบคุณ Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
บริษัท เครือเจริญโภคภัณฑ์ จำกัด
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
บริษัท เจริญโภคภัณฑ์อาหาร จำกัด มหาชน